Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยอาจารย์เกษมสันต์วีระกุล
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์เกษมสันต์
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์คะ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณวัชรินทร์คุณอิสรีแล้วก็ท่านผู้ฟังทั่วประเทศและทั่วโลกครับสวัสดีครับ
แหม่ ดิฉันเศร้าเลยนะคะเพราะว่าพลาดเสน่ห์อาเซียนกับเกษมสันต์ EP 1ไป
ใช่ครับก็คนทั้งคนเล่าทั้งคุณวัชรินทร์และคุณต้นสุชาติแล้วก็ท่านผู้ฟังก็หลายคนก็บอกว่าฟังแล้วก็รู้สึกหิวขึ้นมาเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็พูดถึงเสน่ห์พูดถึงคนในแต่ละประเทศแล้วก็พูดถึงอาหารในแต่ละประเทศว่าเขามีดีแต่ยังไม่ได้ถามคุณอิสรีเลยล่ะว่าคุณอิสรีเนี่ยในบรรดาอาเซียนทั้งหมดเนี่ย หลงเสน่ห์ประเทศไหนบ้างครับ
โอ้ยอาจารย์ขาก็ยังไปไม่ครบเลยนะคะแต่ว่า เออก็คิดถึงนาสีเลอมักนะคะ <laughs>
อ๋อนาซิโลมาอืม
ก็
เออบักกุเตนะคะ
ชอบนาซีเลอมัก ครับผมก็จริงๆแล้วแต่ละประเทศอย่างตอนที่แล้วที่ผมบอกไว้นะครับว่าแต่ละประเทศก็เหมือนคนนะแต่คนแต่ละคนก็จะมีเสน่ห์ต่างกันออกไป
ค่ะ อืม
ทั้ง10ประเทศของอาเซียนก็มีเสน่ห์ต่างกันไปจันที่แล้วนี่เราแตะเวียดนามแตะกัมพูชาแต่สปป.ลาวไปนิดแล้วนะเป็น3 ประเทศแล้วนะคุณวัชรินทร์
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เริ่มแตะเมียนมาไปหน่อยหนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็จะไม่ไปย้อนหลังตรงนั้นเพราะเดี๋ยวไม่มีเวลาเมียนมาเนี่ยผมคิดว่าคนไทยคงเห็นตรงกันว่าจะไป สัมผัสไปไหว้พระ นะเขาก็มี5มหาบูชาที่ต้องไปไหว้
อืม
นะครับก็บางที่ก็อยู่ไกลหน่อยเช่นพระธาตุอินแขวนนะแต่ว่าก็ผมไปเกือบครบแล้วค่ะแต่พระธาตุอินแขวนก็ไปทีนี้ไปเนี่ยผมเวลาไปผมอยากให้ไปสัมผัสเสน่ห์ของเขาคือว่าไม่ได้ไปไหว้แบบว่าเฉพาะที่สำคัญจะไปดูชีวิตคนที่ไปไหว้
อืม
ไปดูชีวิตคนที่ไปไหว้ก็ต้องเรียนท่านผู้ฟังบอกว่าเมียนมาเนี่ยชีวิตเขาผูกพันกับศาสนามากทุกอย่าง
อืม
ทุกสถานที่ทุกสถานที่สำคัญทุกมหาบูชาเนี่ยจะมีเรื่องเล่าที่เป็นตำนานเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าหมด นะแม้แต่ชื่อเมืองแม้แต่อะไรต่อมีอะไรเนี่ยแต่เขาก็ยืนยันชัดเจนว่ามันเป็นตำนาน เป็นเรื่องที่เล่าต่อกันมานะเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ว่าสิ่งที่บอกคือว่าเขามีความผูกพันกับความเป็นพุทธมากผมใช้คำว่าเขาเป็นพุทธตัวพ่อ เขาเป็นพุทธตัวพ่อ
อืม ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็คนไทยเวลาไปเยอะนี่ก็ไปตั้งชื่อกันแปลกๆเนาะ อย่าง เทพทันใจเทพกระซิบเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีหรอกเขาก็เรียกเทพเจ้าเจดีย์ธิดาพญานาคเราไป
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งชื่อให้
ค่ะ
หรือเขามีพระนอนสวยๆเนี่ยไม่รู้คุณวัชรินทร์อิสรีท่านผู้ฟังไปยังมีพระนอนตาหวาน
อื
อา
ม
อยู่ในกรุงย่างกุ้งเนี่ยก็คือ พระเนตรของพระนอนองค์เนี้ย
อืม
ก็เอามาจากญี่ปุ่นเป็นลูกแก้วพิเศษฉะนั้นก็ดูแล้วตาจะหวานเป็นพิเศษก็ไปตั้งชื่อเขาว่าเป็นพระนอนตาหวาน
อืม
พอดีท่านดู
พระนอนยิ้มหวาน ก็มี
มีคิ้วแล้วมีอายไลเนอร์ด้วยนะคะ
ใช่หรือว่าพระนอนยิ้มหวานก็มีนะครับอันนั้นก็
อืม
ค่ะ
เป็นเสน่ห์ที่ต้องไปสัมผัสนะแต่ว่าผมอยากให้ไปดูเวลาไปไหว้พระที่เมียนมาเนี่ยทั้งสองเคยสรงน้ำพระที่เมียนมาหรือยังครับ
ดิฉันยังไม่เคยไปเมียนมานะคะแต่ว่าอยากไปมาก
ใช่ใช่ที่ผมมาเล่าก็คืออยากจะให้เตรียมแผนเอาไว้เปิดประเทศเมื่อไหร่เนี่ยประเทศแรกๆอย่างคุณวัชรินทร์เนี่ยอย่างคุณอิสรีเนี่ยเห็นวางแผนจะไปญี่ปุ่นบอกไปเมียนมาก่อนเถอะ
อืม <chuckles>
เราช่วยอาเซียนกันก่อนน่าจะดีคือเวลาไปไหว้พระที่เมียนมาเนี่ยท่านผู้ฟังครับต้องสรงน้ำพระ
ค่ะ
เนาะแล้วก็เขาก็จะมีพระประจำวันเกิดนะมีเทพประจำวันเกิดแล้วก็มีนักษัตรประจำวันเกิดนักษัตรของเมียนมาจะไม่เหมือนนักษัตรของไทยแล้วนะชวดฉลูขันเถาะไม่ใช่
อืม
ก็ไปดูนิดหนึ่งแล้วก็ส่งแล้วก็จะตามอายุบวกหนึ่ง นะฮะสมมติว่าผมอายุ25สมมติ25นะคุณวัชรินทร์
ค่ะ
25บวก1ก็เป็น26แล้วเอา3หารแล้วก็เอาสรงน้ำพระแต่เวลาสรงน้ำพระของเมียนมาของสปป.ลาวจะคล้ายๆกันนะผู้ฟัง
ค่ะ อืม อืม
จะส่งค่อนข้างแรงคนไทยเนี่ยจะค่อยๆราดลงไปที่บ่าขององค์พระใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เมียนมากับสปป.ลาวนี่จะจ้วงเอาจ้วงเอา
อืม
เทแบบอย่างเยอะเพราะว่าเยอะนะครับแล้วเขาไม่ได้ถือว่าจะต้องค่อยๆเทแบบนั้นแต่
<chuckles>
ค่ะ
เสน่ห์ก็คือว่าถ้าไปนะคุณวัชรินทร์อุศรีต้องไปดูท่านผู้ฟังต้องไปดูว่าเวลาไหว้พระเสร็จเนี่ยคนเมียนมาก็จะใช้เวลาอยู่ในวัดนะนั่งเล่นนอนเล่นเหมือนกับเรานั่งเล่นนอนเล่นอยู่กับวัด
อืม
นะครับแล้วเขาก็จะดูว่าเวลาทำบุญเสร็จเนี่ยเวลาไหว้พระเจดีย์คือพระเจดีย์นะ วัดคือวัดพระคือพระเขาแยกกัน
อืม อืม
นะ เวลาไปไหว้เนี่ยเสร็จแล้วมีเวลานั่งเล่นเขาจะไปนั่งรออยู่ตรงพระประจำวันเกิดสมมุติว่าผมไม่รู้ว่าอะไรคู่กับอะไรนะไม่ได้ถามเขาสมมติว่าผมเป็นคนเกิดวันเสาร์เมื่อคู่เกิดวันอะไรสมมติเกิดวันอังคาร
ค่ะ
พอทำบุญสวดมนต์เสร็จผมก็จะไปนั่งอยู่หน้าพระประจำเกิดวันอังคารไปดูที่ว่าสาวคนไหนเนี่ยมาสรงน้ำพระ เพราะว่าต้องเป็นคนเนื้อ ชาตาต้องของเราเนื้อคู่ของเราอะไร
<chuckles>
อ๋
ประมาณนี้
โอ
อ้
อาจารย์ขานี่เราสามารถไปเจอเนื้อคู่ได้ตามพระประจำวันต่างๆสุดยอด
อะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้แต่ที่เล่าคือทำให้เห็นว่าเขามีความผูกพันกับศาสนา
ค่ะ อื
อือ
ม
นะเขา
ฮึ
เป็นพุทธตัวพ่อทีนี้สิ่งที่จะแปลกตาเวลาไปเที่ยวสถานศักดิ์สิทธิ์สถานทางพุทธศาสนาของเมียนมาคือว่าธง
อืม
นะครับธงในประเทศรอบๆบ้านเราเนี่ยธงวัดทั้งหลายเนี่ยเขาใช้ธงที่เรียกว่าธงหกสีหรือธงฉับพลันนรังสีจะไม่ใช่ธงธรรมจักรแบบบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บ้านเราเท่าที่เห็นก็มีบ้านเรากับประเทศศรีลังกาที่ใช้ธงธรรมจักร
อืม อ
ค่ะ
ที่เหลือเป็นธงฉับพลันนรังสีหมดถ้าเกิดไปนั่งรถไปเนี่ยนะครับแล้วเห็นสีแบบนี้เห็นธงสีแบบนี้ก็บอกได้เลยว่าเนี่ยเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาแล้วก็แวะเข้าไปเยี่ยมเยียน
ืม
อืม
ไหว้ได้เลย อีกอันนึงที่ต่างจากเราก็เป็นเสน่ห์หรือเปล่าคุณวัชรินทร์อุตรีท่านผู้ฟังก็คือพระสงฆ์ที่เมียนมา
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากเมียนมาเนี่ยเวลาเราเกิดเหตุประท้วงเราจะเห็นพระสงฆ์มาตลอดเลยใช่ไหมครับ
อืมใช่
ค่ะ
พระสงฆ์เราก็งงเอ๊ะทำไมมันใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่า
อืม
ขนาดในประเทศเราเวลามีชุมนุมมีประท้วงเวลามีพระสงฆ์ออกมาเราก็ถามว่าใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่า ทีนี้เมียนมาเนี่ยจะต่างจากเรานิดหนึ่งครับผู้ฟังก็คือว่าเมียนมาแต่เขาไม่มีที่ยึดเหนี่ยว
ค่ะ
แต่เดิมที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์แบบบ้านเราก็ไม่มีแล้วก็โดนล้มล้างไปนะครับก็บอกว่ามีพระสงฆ์เนี่ยเป็นสถาบันเดียวที่เขายึดเหนี่ยวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดเหตุครั้งใดก็ตามโดยว่าเหตุการณ์การเมืองเนี่ยเราจะเห็นพระสงฆ์ของเมียนมาเนี่ยทำตัวเป็นที่พึ่งของคนเมียนมาคือออกมานำประท้วงเองอยู่เรื่อยๆ
อืม
อืม
แล้วก็มีบางรูปก็ถือว่าเป็นพระเรียกว่าพระอินฟลูเอนเซอร์ชั้นยอดคือเป็นพระที่มีอิทธิพล ทางความคิดเยอะมากนี่เป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นในเมียนมานะบริบทต่างกันนิดหน่อยของเราเนาะก็เพราะฉะนั้นเวลาเห็นชุมนุมเห็นประท้วงเนี่ยเราจะเห็นพระเขาออกมานะครับแล้วก็พระเมียนมาพระกัมพูชาพระพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่โกนคิ้วนะก็มีพระบ้านเราเนี่ยที่โกนคิ้ว
อืม อืม
นะครับก็จะเป็นความต่างกันเล็กน้อยตรงนั้นในการเห็นพระออกมานะครับแล้วก็
ค่ะ
วันนี้ก็ยังบอกว่าองซานซูจียังเป็นคนเดียวที่ยึดเหนี่ยวเขาอยู่นะที่ยึดเหนี่ยวดวงใจของคนเมียนมาอยู่เพราะฉะนั้นถ้าไปซื้อเสื้อนี่ก็จะเป็น
อืม
เสื้อขององซานซูจีกับนายพลองซานผู้พ่อ
อือฮึ
อีกอันหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ถ้าไปเนี่ยสุภาพสตรีอย่างคุณวัชรินทร์คุณศรีต้องชอบคือธนาคารชอบธนา
ค่ะ
อ๋อ
เคยใช้กันไหมครับธนาคาร
เคยค่ะอาจารย์น่าจะตึงๆหน่อย
ใช่ไหม
อ๋อค่ะดิฉันก็มีประสบการณ์นั้นค่ะอาจารย์ค่ะ
ใช่
แล้วคุณวัชรินทร์ใช้แล้วดีไหม
ก็ดูหน้านวลเนียนขึ้นนะคะอาจารย์
อืม ดิฉันก็ชอบนะคะตอนที่
คือ
แต่มันเฉพาะตอนที่ใช้เท่านั้นนะคะ
ใช้ <laughs>
ต้องเรียนท่านผู้ฟังแบบนี้ธนาคารเนี่ยมันเอามาจากเปลือกต้นธนาคารส่วนเปลือก
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็จะมาฝนกับหินแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเขาถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะไม่ว่าจะเป็นหินที่ฝนหรือว่าเปลือกไม้เนี่ย
อืม ค่ะ
ฝนเสร็จแล้วก็จะมาทาตามเนื้อตามตัวตามหน้านะครับเขาบอกว่าการทาธนาคารเนี่ยแลบในเมืองไทยแลบมหาวิทยาลัยเมืองไทยเอามาศึกษาดูแล้วนะคุณวัชรีคุณศรีท่านผู้ฟัง
อา
เป็นยังไงคะ
มันมีทั้งสารที่ให้ความนุ่มของผิวเป็นสารที่ให้ความตึงและเป็นสารกันแดด
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเมียนมาเนี่ยการทาธนาคารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีหรือเป็นเด็กๆทาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขา
อือฮึ
ทั้งช่วยทำให้ผิวหน้าอ่อนวัยแล้วก็
ค่ะ
เป็น whitening ด้วยแล้วก็เป็นกันแดดด้วยเพราะฉะนั้นคนเมียนมาเนี่ยเราจะถึงแม้จะตากแดดเยอะกว่าเราเราจะไม่ค่อยเห็นเขาที่มีผิวคล้ำๆหน่อยส่วนหนึ่งก็เป็นธนาคารมีหลากหลายเวลาไปเที่ยวก็ลองไป
ค่ะ อืม ค่ะ
หาดู
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของเขาของเมียนมาที่อยากให้ไปเที่ยวกันเนี่ยนะครับก็คือชุดเขา
ค่ะ อือฮึ
นะครับคุณวัชรินทร์คุณอิสรีท่านผู้ฟังคงเห็นชุดไปเมียนมาเนี่ยเราเห็นชุดเราก็จะบอกว่าทำไมชุดเขาเชยแต่ว่าต้องบอกว่าคนเกือบทั้งประเทศยังใส่อยู่
ค่ะ
ผู้ชายก็จะใส่เสื้อคอจีนใส่สโรง
ค่ะ
ผู้หญิงก็จะใส่เสื้อคล้ายเสื้อจีนแล้วก็สโรง นะครับอันนี้เหตุผลสำคัญก็คือนี่คือชุดประจำชาติของเขา
อืม
และคนออกแบบคือในพลองซานคือพ่อขององซานซูจีดองซานซูจีเนี่ย ด้วยเหตุผลที่มาก็คือว่าท่อนบนเอามาจากจีนทั้งผู้ชายผู้หญิงคือเป็นเสื้อแบบจีน ท่อนล่างเอาสรงมาจากอินเดียส่วนรองเท้าเนี่ยจะให้รองเท้าแตะเป็นรองเท้าประจำชาติเพราะว่ายังเคืองตอนที่ออกแบบในพลองซานเคือง ที่คนอังกฤษใส่คัตชูจะเดินเข้าวัดนะก็เลยออกแบบให้รองเท้าแตะเนี่ยเป็นรองเท้าประจำชาติเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเราจะเห็นคนเมียนมาเนี่ยใส่เสื้อคอจีนตัวข้างบนเป็นจีนข้างล่างเป็นเมียนมาเป็นสรงของอินเดียนะครับแล้วใส่รองเท้าแตะนี่ก็ถือว่าเป็นชุดที่สุภาพมากๆของเมียนมานะเราดูต้องดูด้วยความชื่นชม
อาค่ะ ค่ะ อืม
นะส่วนตอนเช้าถ้าคุณอิสรีมีโอกาสไปต้องไปทานน้ำชานะคุณอิสรี
ค่ะ
อืมเป็นยังไงคะ
น้ำชามีร้านดัง ๆอยู่หลายร้าน
Morning tea เหรอคะอาจารย์ไม่ใช่ afternoon tea นะคะ
เป็น morning คือเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากทั้งอังกฤษทั้งอินเดียนะครับเมียนมาเพราะฉะนั้นชาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขา
ค่ะ
อือฮึ
ก็กินชากันตลอดต่างไปจากเวียดนามซึ่งกาแฟเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา
ค่ะ
เช้าเนี่ยถ้าไปร้านชาดังๆเนี่ยก็จะมีชาชงแล้วก็จะมีโรตีมีเครื่องเคียงที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นแกงไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายนมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อร่อย
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งข้าวคลุกน้ำพริกอะไรเนี่ย
ค่ะ
ถ้า
อืม
ทานเต็มที่เลยเนี่ยผมว่าอย่างคุณวชิรคุณศรีเนี่ยทานเต็มที่เนี่ยทุกอย่างแล้วรวมแล้วเนี่ยถ้าทานเกิน70 บาทเนี่ยถือว่าเป็นสุภาพสตรีที่ทานเก่ง
โอ้โฮ
<laughs> อู้มีจิ้มจิ้ม
รับรองว่า 70 บาทเนี่ยทานได้แล้วก็อร่อยทาน
ค่ะ
อืม
หน้าตาของอาหารที่เห็นในรูปตอนนี้เนี่ยเหมือนกับอาหารของอินเดีย
ได้แล้วก็
อินเดีย
เลยนะคะอาจารย์
มีเหมือนมีแป้ง
มีแป้งนัน
แล้วก็มีแกงให้จิ้ม
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็อย่างเนยถั่วที่ทำวันต่อวันอร่อย
อื
ค่ะ
คือเวลาไปพวกนี้เวลาไปประเทศอาเซียนท่านผู้ฟังผมมักนิยมจองโรงแรมที่ไม่ทานอาหารเช้า
ม
อือฮึ
แล้วก็ไม่ชอบไปกับทัวร์ชอบไปเองเพราะว่า
ค่ะ
คนอาเซียนโกงคนไทยไม่ได้หรอกนะคนไทยเราก็ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นไปเที่ยวเองหลงบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยเนี่ยก็ไม่เสียหายเท่าไหร่แล้วถ้าได้มีโอกาสได้ชิมอาหารพื้นเมืองน่า
ค่ะ
จะดีกว่าเนาะอีกอันหนึ่งที่ต้องรู้เวลาไปเมียนมาเนี่ยคนเมียนมาเขาชอบเครื่องใน
อือฮึ ค่ะ อืม
หมูเนี่ยชอบมาก
ค่ะ
อื
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปเนี่ยเสน่ห์อันหนึ่งอันนี้คุณวัชรินทร์ต้องไม่เคยแน่ๆเลยต้มเครื่องในหมู
ม
ค่ะ
นะกลางคืนถ้าไปเที่ยวเมียนมาต้องอย่าลืมไปเที่ยวแถวแถวไชน่าทาวน์ถนนสาย19แล้วจะมีเคาน์เตอร์แบบนี้คุณวัชรินทร์
ค่ะ
เป็นต้มเครื่องในหมูนั่งกันล้อมรอบแล้วก็นั่งทานกันหลายๆคน
ค่ะ
คล้ายๆว่ามาด้วยกันแต่ไม่ได้มาด้วยกัน
อันเนี้ยไม่เคยจริงๆค่ะอาจารย์
แล้ว
<laughs>
ก็จะเป็นเครื่องในหมูนะครับเป็นเครื่องในหมูแล้วก็ไม้ก็จะ
ค่ะ
มีแบบหักไม้กับไม่หักไม้ตรงปลายเพราะราคาจะต่าง้กัน
โอ
อ๋อ
เราไปถึงเราก็เลือกแล้วก็จิ้มไปในน้ำตรงกลางจะเป็นน้ำพะโล้ร้อนๆนะครับ
ค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็ทานกันคนไทยหลายคนบอกว่าแหมอาจจะดู ไม่ค่อยสุขอนามัยเท่าไหร่แต่ผมสังเกตเขาทานเนี่ยเขาจิ้มทีเดียวเขาไม่ได้จิ้มกัดครึ่งไม้แล้วไปจิ้มน้ำจิ้มใหม่นะครับก็ทานกัน
ค่ะ อ๋อ
ประมาณชาบู
ด้วยความระมัด ใช่แล้วก็นั่ง
ชาบูชาบูรวมกัน
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าต้องระวังอันนี้เตือนไว้ก่อนเลยผมทำพลาดไปแล้วผมกับทีมงานพอถ่ายทำเสร็จก็ทานกันใหญ่เลยด้วยความเป็นเขาไม่มีโต๊ะนะก็นั่งล้อม
อ่า
ค่ะ
นั่งล้อมไอ้แผงไอ้หาบเร่ที่เขายกมาเนี่ย
ค่ะ
ด้วยความเกรงใจก็ทิ้งไม้ไว้ที่พื้นกันเสร็จ
อืม
ก็เรียกเก็บสตังค์เท่านั้นนะคุณจิตริคุณวัชรินทร์
ค่ะ
อืม
เขาก็ต้องไปควานเอาไม้ข้างล่าง
อ๋อ
มันมานั่งนับว่าตกลงคุณทานไปแล้วกี่ไม้
โอ้โฮ
ก็เพราะถ้าท่านไปทานเหล่านี้ก็กำไม้สมมติว่าทานด้วยมือขวากำไม้ด้วยมือซ้ายถืออย่างนี้ครับ
โอ้
แล้วก็จะนับกัน3 บาท5 บาทอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
มีน้ำจิ้มไหมคะอาจารย์คะพูดเรียกน้ำย่อย
แล้วก็ มีครับ จะมีน้ำจิ้มตรงหน้าทุกคนแต่อย่างที่บอกเป็นน้ำจิ้มที่น้ำจิ้มรวมอ่ะเหมือนเวลาเราไปทานหมูสเต๊กกับเพื่อนเราก็มีน้ำจิ้มจานหนึ่งทานกัน 2-3 คนอันนี้คล้ายกันแต่เราจะมีน้ำจิ้มของเราเอง
ค่ะ
เนาะแต่ต้องมีมารยาทหน่อยคือจิ้มทานไม้แล้วทานให้หมดไปไม่ใช่จิ้มแล้วจิ้มอีกนั้นก็คงจะไม่ค่อยจะสุขอนามัยเท่า
อะฮะ
ไหร่
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ถนนเส้นนั้นก็จะมีพวกปิ้งย่าง
อื้อฮือ
ก็คล้ายๆบ้านเราไปซื้อแล้วก็ให้เขาปิ้งย่างแล้วก็มาทานกันว่าเป็นอะไรที่มีเสน่ห์เหมือนถนนข้าวสารบ้านเรานะครับไชน่าทาวน์ครับ
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
คนมาเที่ยวมาดื่มเล่นกินเล่นมาเที่ยวกัน
ค่ะ
ก็สนุกสนานต้องไม่พลาดแต่ว่า
อืม
เวลาปิ้งย่างนี้ออกจะออกติดไม่ไหม้นิดนึงก็อย่าไปกังวลทานไปเถอะอร่อยแน่ๆ
ค่ะ อืม
ฟังแบบนี้แล้วคุณอิสรีต้องวางแผนไปเที่ยว
อืม
เมียนมาแทนญี่ปุ่นแล้วนะ
ค่ะ
โหอาจารย์ขาปากท้องมันสำคัญนะคะสตรีทฟู้ดของเมียนมานี่น่าสนใจมากๆเลยช่วงหน้าที่นี่ยังมีอะไรเด็ดๆรอให้เราติดตามรับฟังกันต่อพักสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยแอปพลิเคชันธกส A-Mobile และ
มาแล้วประกันรายได้มันสำปะหลังปี 3
วันนี้ธกสมาพร้อมกับเกราะเสริมแกร่งให้ SME เกษตรไทยไปต่อได้ ด้วยสินเชื่อเสริมแกร่ง SME เกษตร เพื่อใช้หมุนเวียนหรือลงทุน มีเงื่อนไข 4 ข้อ 1. มีตลาดที่ชัดเจน 2. มีกำลังผลิตสอดคล้องกับตลาด 3. มีการทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคาร และ 4. สร้างประโยชน์เพิ่มให้ชุมชนผู้ผลิต หรือนำนวัตกรรมมาลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพ และรักษาสิ่งแวดล้อม วงเงินกู้ไม่เกิน 100 ล้านบาทต่อราย ดอกเบี้ยตามเงื่อนไข 4%สูงสุด 4 ปี สนใจติดต่อที่ธกสใกล้บ้าน เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
มาแล้วประกันรายได้มันสำปะหลังปี 3 หัวมันสดเชื้อแป้ง 25% ราคาประกันกิโลกรัมละ 2.50 บาท 1 ครัวเรือน 1 สิทธิ์ได้ไม่เกิน 100 ตัน ไม่ซ้ำแปลง โอนเงินชดเชยส่วนต่างเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง เงื่อนไขเดิม ได้สิทธิ์ชัวร์ไม่ต้องกลัวตกขบวน เกษตรกรพร้อมรับสิทธิ์ครั้งแรกตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมนี้ สอบถามเพิ่มเติมที่สำนักงานพาณิชย์สำนักงานเกษตรและธกสใกล้บ้าน หรือว่าโทรสายด่วน 1569 กรมการค้าภายใน
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN
แหมอาจารย์ขาเปิดมาก็พาไปเมียนมามีเรื่องทำบุญอ่ะไหว้พระ ตบท้ายด้วยอาหารนะคะ ยังมีอะไรที่จะพาเราไปเจาะลึกกันต่อค่ะ
มีครับคุณอิสรีแต่ที่คุณอิสรีทิ้งท้ายว่าเมียนมาต้องซีฟู้ดถูกต้องเลยซีฟู้ดเมียนมาเนี่ยตัวใหญ่แล้วก็สดอย่างกั้งผมเคยพาทีมทีเซ็ไปร่วมสัมมนาที่เมียนมาเนี่ยก็ให้ทีมทีเป็นคนสั่งอาหารเป็นร้านอาหารจีนชื่อดังเนี่ยหลายๆร้านก็อร่อยนะครับสั่งกั้งให้คนละตัวผมตีมือเลยบอกไม่ได้
อืม ค่ะ
ชื่อน้องปราดสั่งคนละตัวไม่ได้กั้งที่นี่ตัวใหญ่มากเขาก็ตกใจกั้งตัวใหญ่แค่ไหนกันเจียว
อืม
กั้งตัวหนึ่งกิน2คนสบายๆนะแล้วก็ราคาดีนะครับแต่ท่านที่ชอบซีฟู้ดทั่วๆไปเนี่ย เมียนมาจะทำน้ำจิ้มที่หลากหลายเมียนมาจะมีหลายชนเผ่าใช่ไหมครับเผ่าที่ทำน้ำจิ้มอร่อยที่สุดซีฟู้ดแล้วถูกปากคนไทยที่สุดคือเผ่ายักษ์ไข่
อ
เพราะฉะนั้นถ้าจะไปืทานซีฟู้ดที่นั่นต้องบอกว่าเป็นร้านยักษ์ไข่นะน้ำจิ้มจะเหมือนซีฟู้ดบ้านเราแต่แอบใส่กะปิลงไปนิดนึง
ม
ก็แซ่บๆรับรองว่าแซ่บแล้วก็รสชาติจัดจ้าน นะแต่ว่าเวลาไปทานกุ้งสั่งกุ้งเผากุ้งทอดกุ้งย่างอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณวัชรินทร์คุณศรีสังเกตหรือเปล่ากุ้งเมียนมากุ้งเวียดนามกุ้งกัมพูชากุ้งสปป.ลาวเนี่ยจะแถวตรงหมดคือเอาไม้เสียบแล้วย่าง
ตัวตรง
แต่ว่ามีประเทศไทยประเทศเดียวนะในแถบเนี้ยที่เวลาย่างกุ้งเราไม่เคยเอาไม้เสียบก็แปลกดีพยายามจะหาสาเหตุยังไม่มีใครตอบผมได้
ค่ะ อืม
<laughs> ว่าทำไมกุ้งสี่ประเทศตรงนี้ต้องเอาไม้เสียบก่อนทอดก่อนย่างนะเขาอาจจะ
อืม
ชอบกุ้งยืนแถวตรงก็ได้นะครับ
ตรงๆมันก็แกะง่ายดีนะคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
นั่นก็เป็นเมียนมาซึ่งปี
อืม
62 ตอนที่ท่องเที่ยวพีคๆเนี่ยคนไปเที่ยวแค่ 4 ล้านคนเศษนะครับก็อยากให้คนไทยระวังแผนไปเที่ยวประเทศต่อไปคนเที่ยวน้อยกว่า
ค่ะ
เมียนมาเที่ยว 300,000 ปี 62 ที่คนไทยเรามี 2562 ที่คนไทยเรามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประมาณ 39 ล้านเศษๆเกือบ 40 ล้านเนี่ยประเทศบรูไนนะครับมีคนมาเที่ยวแค่ 300,000 คนนะครับประเทศนี้น่ารักมากนะเสน่ห์สำคัญอยู่ที่คนเลยล่ะบรูไนเนี่ยนะครับแต่ว่าเวลาไปบรูไนเนี่ย ต้องไปดูมัสยิดต้องบอกว่ามัสยิดที่นั่นสวยมากนะครับทั้งเช้าทั้งกลางคืนเนี่ยแล้วมีหลายๆที่ที่สวยนะครับไปแล้วจะชอบไปแล้วจะชอบแล้วคนที่นั่นเนี่ยต้องบอกว่าคนที่นั่นเนี่ยจิตใจดีงามคนน่ารัก
อืม
อาจจะเป็นเพราะประเทศเขาเนี่ย สมเด็จพระราชาธิบดีฮัจญีฮัสนันโบเกีย มุสลิมเลาะเนี่ยก็คงดูแลได้ดีเพราะฉะนั้นคนจิตใจดีงามขับรถมีมารยาทวางของไว้ไม่กล้าขโมยเคยเล่าแล้วในรายการเรานะครับไปแล้วจะชอบคนถ้าใครเคยไปเที่ยวอินโดนีเซียแล้วชอบคนที่นั่นเนี่ยก็จะชอบคนบรูไนไม่แพ้กันนะครับว่าคนน่ารักอัธยาศัยดีขับรถมีมารยาทเวลาไปก็เช่ารถขับสบายๆนะครับน้ำมันถูกมาก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าต้องไม่พยายามที่บีบแตรคนกับคนบรูไนเนี่ย
อืม
ขับรถให้เรียกว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันสบายๆถ้าได้ยินเสียงบีบแตรก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเข้าอาหารการกินก็ไม่ต้องกลัว ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศ มุสลิมเข้มข้นแต่ว่าก็มีอาหารจีน อร่อยอร่อยหลายร้านผมไปติดใจข้าวมันไก่ ที่บรูไนนะครับมันไก่
อื
อร่อย
ม
ซีฟู้ดถ้าคุณอิสรีคุณวัชรินชอบก็ต้องคนบรูไน เขามีกำลังซื้อเยอะรายได้เขาเยอะเพราะฉะนั้นซีฟู้ดจะค่อนข้างสด แล้วก็ใหม่ก็และไม่ใช้คำว่าสดไม่ได้ใช้คำว่าอาหารเป็นๆอาหารจีนอร่อยอร่อยมีอยู่หลากหลายตามที่กลางคืน
อืม
นะครับแล้วที่ต้องชิมให้ได้คือทุเรียน คุณอิสรีคุณวัชรินทร์คุณอิสรีชอบทุเรียนนี่ใช่ไหมครับจำได้
ใช่ค่ะ <chuckles>
มูซาคิงนะครับมูซาคิงซึ่งเป็นทุเรียนสุดยอดของมาเลเซียอินโดนีเซียแล้วก็บรูไนนี่เราต้องชิมลูกเล็กๆแล้วคนที่น่าจะชอบกินทุเรียนสุกหน่อย
อืม
ไม่ใช่ทุเรียนปลาร้านะครับทุเรียนสุกหน่อยมันจะอร่อยมันก็จะติดขมไปปลายแต่
อืม
อืม
ที่เก๋ไก๋ของการไปทานทุเรียนที่นั่นก็คือว่าผมเพิ่งไปเจอเทคโนโลยีการเก็บทุเรียนแบบว่าใส่ถุงที่มันเป็นสุญญากาศอ่ะคุณอิตรีนักเรียนเอา
ค่ะ
ค่ะ
กระดาษห่อแล้วก็เป็นถุงสุญญากาศแล้วเก็บไว้ในตู้เย็น เพราะฉะนั้นเวลาเรานี่ไปที่ร้านอาหารเวลาเราไปทานเขาจะแกะมามันก็จะเป็นทุเรียนที่เย็น แล้วก็ อร่อยแล้วก็กลิ่นืก็ไม่ได้แบบว่ากลิ่นไม่ได้ไปรบกวนอย่างอื่น
อ ม
นะอันนั้นก็เป็นประเทศที่น่าไปแต่เสน่ห์ที่สุดก็คือประเทศเนี่ยเป็นประเทศสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไม่กี่ประเทศในโลกลองไปสัมผัสดู
ค่ะ อืม
ท่านผู้ฟังจะได้จดไว้ใน ประวัติตัวเองว่า ผมหรือฉันเคยไปเที่ยวประเทศ สมบูรณาญาสิทธิราชมาแล้วนะดูซิว่าคนเขารู้สึกอย่างไร
ค่ะ
อืม
กับพระมหากษัตริย์ของเขาแต่ผมก็เท่าที่สัมผัสนะครับผมยืนยันว่าคนเขารักพระมหากษัตริย์เขาน่ารักคนน่ารักอันเดียวที่ต้องเตือนก่อนคือไม่ว่าจะไปหน้าไหน ให้เอาเสื้อหนาวไปด้วย
อืม
เหตุผลก็คือคุณวัชรินทร์เหตุผลคืออะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
ที่นั่นในสถานที่ที่มีแอร์เปิดแอร์เย็นมาก คืออากาศข้างนอกอาจจะร้อนแต่ในโรงแรมในห้องพักเราเนี่ยยังไงก็หนาว เพราะฉะนั้นถ้า
ค่ะ
อืม
ไปเที่ยวบรูไนเนี่ยหยิบแจ็คเก็ตติดไปสักตัวน่าจะปลอดภัยกว่า
อืม
นะครับปลอดภัยแล้วก็สิ่งที่ถ้าท่านชอบธรรมชาติต้องไปอูรูเตมบูลง นะครับอุทยานแห่งชาติที่เรียกว่าสมบูรณ์มากของบรูไนผมว่านี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ มีคนไปเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆอยู่ในป่าลึก
อืม
นะครับแล้วก็เก็บถนอมไว้ได้ดีจำกัดคนเข้านะครับไปถึงก็เรียกว่าไปนอนสัก2 วันนะกำลังพอดีพอดีมีที่พักมีอาหารการกินทำกันสดๆเขาทำให้เรากินสดๆหมดแล้วก็เช้าก็พาไปเดินป่าไปดูทะเลหมอกต้องบอกว่างดงามนะครับอันนี้ต้องถือว่าอูรูเตมบูลงเนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติที่ถ้ารักธรรมชาติต้องไปที่นั่นเขาเน้นเรื่อง ธรรมชาติค่อนข้างมากในเรื่องบรูไนอยากให้ไปกันเยอะๆ
อืม
คนบรูไนชอบคนไทยรักคนไทยแต่คนไทยไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่นะอยากให้ไปกันเยอะๆนะครับอันนั้นก็เป็นเสน่ห์บรูไนที่อยากจะเชิญชวนเนี่ยผมวันนี้ก็ใส่เสื้อเที่ยวบรูไน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเคยไปเที่ยวมาละชอบมากบรูไน
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ขามี ข้อความจากคุณผู้ฟังนะคะที่แสดงความเห็นกันเข้ามาวันนี้อาจารย์ก็พาไปเจาะลึก2ประเทศก็คือเมียนมาและบรูไนนะคะ มีคุณพีภูจางบอกว่า วีคที่แล้วฟังเสร็จเตรียมออกทัวร์เวียดนามทันทีเลยค่ะ <laughs> อีกท่านหนึ่งนะคะคุณเบญจมาศท่านนี้ก็พูดถึงชุดของเมียนมานะบอกว่าชุดเมียนมาไม่เชยแต่เป็นชุดที่แตกต่างจากชุดสากลทางตะวันตกอันนี้ก็เห็นด้วยนะคะมีโอกาสได้ไปร่วมงานแต่งงานของเมียนมาชุดของเขาเนี่ยสวยมากแล้วก็เป็นชาติที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่และลูกนะคะเพราะว่าลูกที่จะเข้าพิธีแต่งงานเนี่ยทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวคุณพ่อคุณแม่ต้องเดินมาส
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮ่
งจนถึงปลายทางอะ
ึ อืม
แล้วก็ค่อยดำเนินการต่อในพิธีช่วงต่อไปนะคะส่วนคุณสุขสันต์ปันใจนะคะอาจารย์ขาบอกว่า Morning Tea ของอาจารย์เกษมสันต์ที่เมียนมาน่ากินมากครับโรตีเนยถั่ว <laughs> แล้วก็มีอาหารมุสลิมไหมครับเพราะว่าที่เมียนมามีมุสลิมเยอะมากต้องให้อาจารย์ตอบค่ะ
มีครับอาหารมุสลิมมีในทุกประเทศนะแต่ว่าถ้าประเทศที่ผมไปกินอาหารมุสลิมอร่อยที่สุดเนี่ยกลายเป็นประเทศจีนนะ
อ
ประเทศจีนื
อ๋อ
ม
ผมมีคนมุสลิมสัก50 ล้านคนได้นะครับแล้วก็มีร้านอาหารที่หลากหลายมากอาหารมุสลิมแน่นอนเวลาไปกินไปประเทศอย่าง
ค่ะ
บรูไนอินโดนีเซียมาเลเซียนี่มีอาหารมุสลิมทานแน่เมียนมาก็มีแน่นะครับแต่ว่า
ค่ะ
choice ผมชอบที่จีนที่หลากหลายเวลาเพราะว่าไปประเทศพวกนี้เราต้องไปหากินอะไรที่มันเป็น local จริงๆนะขออนุญาตแวบไปอินโดนีเซียประเทศซึ่งคนไทยหลายคนเคยไปแล้วแล้วก็ชอบนะครับ
อืม
อินโดนีเซียเนี่ยเวลาไปเที่ยวคนน่ารักมากถูกไหมครับคุณวัชรินทร์คุณอิสรี
ค่ะ ค่ะจริง
คนน่ารักแล้วก็ใจดียิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนคนไทยอ่ะ
ค่ะ
นะครับคนอินโดนีเซียคนฟิลิปปินส์คนบรูไนเนี่ยอาจจะยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีคนอินโดประเทศอินโดถึงแม้จะเป็นประเทศมุสลิมที่ใหญ่สุดในโลกนะครับแต่ว่าคนเขาก็หลากหลาย มีคริสตศาสนสถานที่ใหญ่อันดับ2ของโลกอยู่ที่นั่น มีบุโรบุโธพุทธศาสนสถานที่ใหญ่สุดในโลกอยู่ที่นั่น
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็หลายศาสนาอยู่ร่วมกันได้ดี นะครับเอาไปแล้วจะชอบแล้วก็สิ่งที่ผมชอบก็คือ อาหารจีนท่านผู้ฟังในอินโดนีเซียเนี่ยอาหารจีนผมว่าอร่อยมาก บะหมี่หมูแดงที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยทานเนี่ยอยู่ที่อินโดนีเซีย
ค่ะ
คำถามว่าเป็นไปได้ไงที่คนอินโดนีเซียชอบทานหมูก็ลองนึกดูว่าคนเขาเท่าไหร่ครับ270ล้านคนใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
ถ้าสัก 20% เป็นคนจีนเนี่ยก็เท่าไหร่ละ54ล้านเข้าไป
ค่ะ
นะแล้วกว่าครึ่งใน54ล้านเป็นคนมีฐานะดีเพราะฉะนั้นอาหารดีๆอร่อยๆอย่างบะหมี่หมูแดงที่ผมมาให้ดูตอนนี้พาใครไปชิมพานักข่าวอาวุโสไปชิมก็จะชอบกัน นะก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวดีๆแต่เป็นร้านเล็กๆนะแล้วที่น่าสนใจก็คือเนี่ยร้านบะหมี่ผัดนะ2 ปีที่แล้วผมพา สภาการหนังสือพิมพ์คุณชวรงค์พาทีมไปเที่ยวชวรงค์ไม่ได้ไปผมพาทีมไปที่เกียรติชัยใครต่อใครเนี่ยและเพื่อนผมเนี่ยคุณลูคัสก็เป็นนักกินเขาชอบกินร้านเล็กๆเหมือนผมเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวที่นั่งกันได้3คน4คนจะรับกัน8คนเนี่ยแล้วต้องนั่งกับพื้นทานข้างนอกเป็นบะหมี่ผัดที่ผมบอกว่าอร่อยที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยกินอย่างเงี้ยเราไปเจอที่อินโดนีเซียแล้วก็
อืม
อืม
ไม่ใช่อาหารมุสลิมไม่ใช่อาหารฮาลาลเป็นอาหารที่ใส่หมูใส่ซีฟู้ดทานกันปกติ
ค่ะ
นะทุกคนทานแล้วจะประทับใจมากอันนี้ก็เป็นเสน่ห์เล็กๆของอินโดนีเซียที่อาจจะต้องมาแตะตรงนี้ก็เลยชวนนึกถึง บะหมี่อินโดนีเซียคุณอิสรีคุณรัชนีต้องเคยทานแน่ๆเลยใช่ไหมครับบะหมี่สำเร็จรูปของเขาเนี่ย
โกเร็งไหมคะอาจารย์
ใช่ไหมครับ ยังใช่ไหมครับ
บะหมี่โกเร็งหรือเปล่าคะ
ใช่ครับโกเรงครับใช่ครับ
ดิฉันเคยแต่ว่าก็คงไม่ได้ original <laughs> กินแถวเนี้ยนะคะ
คื อมัน ถ้าไปเที่ยวเนี่ยนะครับในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยไปซื้อเลยจะมีหลากหลายมากแต่ที่นั่นจะนิยมบะหมี่แห้งนะครับลวกเสร็จแล้วก็เอาน้ำมันอะไรเนี่ยที่อยู่ในซองมาคลุกเนี่ยผมพาคณะคนไทยไปประชุมหลายคณะแล้วทุกคนชอบหมด
ค่ะ
อืม
คือตัวเส้นเนี่ยจะหนากว่าเราจะเหนียวกว่าเรา
ค่ะ
และตัวเครื่องจะอร่อยในเมืองไทยตอนนี้ก็มีเข้ามาขายแล้วแต่ดูให้ดีนิดนึง มันจะมีผลิตในไทยกับผลิตในอินโดนีเซียผมอาจจะมีคติเล็กน้อยนะ
อื
<chuckles>
กินแล้วรู้สึกว่าที่ผลิตในอินโดเนี่ยรสชาติจะอร่อยกว่าและเส้นจะเหนียวนุ่ม
ม
อื
สอดคล้องกับของจริงมากกว่าของไทยนี้ผมว่าเส้นยังไปไม่ถึงเท่าไหร่
ม ค่ะ
อืม
นะอันนั้นก็ เอามาฝากกัน เล็กๆตรงนี้ในอินโดนีเซียเนี่ยต้องไปร้านเล็กๆเขาจะมีนะครับถ้าไปเดินตลาดไชน่าทาวน์จะไปเจอร้านกาแฟ
ค่ะ
ที่โจโควีเคยมานั่งทานมีรูปอยู่ไปนั่งทานกาแฟกันชิวๆอย่างเงี้ยนะครับหรือไปเยี่ยมดูปปช.ของเขา
อืม ค่ะ ค่ะ
นะที่โจโควีก็ไปผมตั้งชื่อปปช.เขาว่าองค์กรถอนรากถอนโคนคอร์รัปชัน
อื
เพราะว่าเป็นองค์กรที่เรียกว่าเอาจริงเอาจังมากแล้วก็
มโอ้โห ค่ะ
ค่ะ
จะนักข่าวเป็นร้อยยืนรอหน้าตลอดเวลา
อา
อาจารย์คะอยากจะฟังต่อจริงๆนะคะแต่หมดเวลาแล้วจริงๆต้องมาต่อกันครั้งหน้ากับเสน่ห์อาเซียนกับเกษมสันต์ EP 3นะคะ
ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตลาไปพร้อมกับอาจารย์เกษมสันต์เลยค่ะ Good Morning ASEAN หมดเวลาแล้วค่ะดิฉันน้ำหวานอิสรีศรีวิชาญกุลและพี่เจเจวัชรินทร์เศรษฐกุดัน
ลาไปพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ